กินข้าวกับอะไรคะ
ลาบหมูครับฝีมือเมียครับ
ผักอะไร
นี่ นี่ยอดชำมะเลียง ชำมะเลียง อร่อยมาก กรอบ มัน เป็นผักสดที่กินอร่อยสุด
ชำมะเลียงนะคะ อร่อยเนาะ กินกับลาบนี่อร่อย
กินกับพริกก็ได้ อร่อยกว่าเยอะเลย
กินพริกด้วย
แต่ถ้าไม่เคยกินก็อาจจะแบบไม่กล้ากินแต่ผม ว่าอร่อย นะ อืม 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 เสียบแจ่วเลย แซ่บหลาย
โอเคค่ะ อืม